เป็นการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ที่นานที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วตื่นเต้นนะคือต้องคุยกันว่ามอเตอร์ไซค์มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วคือมันอยู่ในใจด้วยบริบทการทำงานของเราอ่ะมันไม่มีโอกาสได้ขับ
มันเป็นความฝันพี่ตั้งแต่เด็กเป็นเหมือนการเติมไฟอย่างหนึ่งนะออกทริปอะตอนนั้นพี่ไปทางรถยนต์เบอร์หนึ่งเลย
ถูกต้องถูกต้อง รถยนต์ จะใช้คำว่าเบอร์หนึ่งไม่ได้
อ่าโอเค
ใช้คำว่าเบอร์เดียว รถทุกคันที่เราได้มาได้มาเดิมๆและส่งไป custom แล้วค่อยออกมาจัดจำหน่ายลูกค้าได้ทรงที่ลูกค้าอยากได้แต่ไม่ต้องรอไงแค่เบอร์ยางเปลี่ยนไปทรงรถเปลี่ยนถ้าคุณมีตังค์อย่าไปซื้อความหวังซื้อความสำเร็จถ้าชอบทรงนี้ซื้อกลับบ้านได้เลย
มอเตอร์ไซค์ของเราอะไม่ใช่รถจ่ายตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์คลาสสิกแม่งคือรถสำหรับการออกไปใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ ผมเรียกมันว่าศิลปะที่เคลื่อนที่ได้วันนี้มันมีความสุขกับมอเตอร์ไซค์แล้วผมตื่นเต้นกับทุกเรื่องที่ผมได้เจอกันเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวา
อารมณ์ดีเชียเข็นรถไปไหนเนี่ยพี่
เพลง ฮะต้องอารมณ์ดีดิที่คนชอบรถอ่ะ
อ่า
เราต้องเช็ดหน่อยสิจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีออกทริปนะจ๊ะ อ่าฮะ เป็นทริปแรกของพวกเรานะครับชาว dcar นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปชะอำกันเช็ดรถหน่อยนะครับว่าวันนี้เรามีรถที่จอดตรงนี้ประมาณ ห้าหก คัน แล้วก็เลยว่าจะขนทัพนี้นะครับเพื่อไปขับรถเล่นด้วยเก็บภาพสวยๆให้ทุกท่านดูด้วยทันใจไม่พอนะตอนนั้นน้องเราอีกคนหนึ่งไปด้วยน้องอาร์มนะอาร์ม utcc ก็เรียนมาด้วยกันนะครับเรียนหอการค้ามาด้วยกันนะตอนนี้เขาเป็นคนขายรถมอเตอร์ไซค์ไอเราเองก็ไปขอความรู้เขานะครับไหนๆเราจะมาขายมอเตอร์ไซค์แล้วลองดูครับว่าทริปนี้จะสนุกแค่ไหนกับพวกเราวันดีบิ๊กไบค์ไปดูฮะ ก็นี่ก็เป็นหมายแรกนะครับหลังจากที่เราออกมาจากออฟฟิศ
ครับพี่
อ่าโอเค
นะครับมาเจอรับน้องอาร์มนะครับแล้วนี่เราก็แวะกินข้าว
ครับพี่
นะครับเมื่อกี้เราแวะเข้าวัดพอดีเห็นวัดไหมเห็นวัดเนี่ยเอานี่นี่เห็นวัดไหมอ่าวัดนี่วัดนะ
อ่า อ่า
นี่เจ้าวาดเดินมาที่นี่ไง
เอาใช่เหรอ โอเคทำมุกอย่างเงี้ย
นี่เจ้าวาดมาจีวรไปไหน
ทำมุกอย่างเงี้ยโอเคได้
ไอ้ที่นี่เจ้าวาดมาไม่เห็นปะเออเมื่อกี้ขับความเร็วเท่าไหร่ไหนบอกดิขับความเร็วเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งของผมขับมาร้อยเก้าเมื่อกี้พวกเราอะ
เฮ้ยร้อยเก้าสิบ
จริง ร้อยเก้าร้อยสิบแล้วก็ร้อยสิบเอ็ดต่อเลย
โอ้
อยากรู้ไหมเกียร์อะไร
เกียร์อะไรพี่
ไม่เอา
แม่อยากรู้ไหมเกียร์อะไรอย่างเกียร์หนึ่ง
เกียร์อะไร กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
การเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเฮีย
พอพอ
เนี่ยอะไรกันมุกล็อก
อ๋อโอเค
ช่อง YouTube หน่อยแล้วก็ถ่ายอยู่ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องคลอดเอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยไอ
อะไร
ไอ
กูเล่นก่อนเลย
ไอบ้า เอาดีๆอันนี้ช่อง YouTube ช่องอะไรเฮ้ยไอ
อาร์มยูที ดี ซี ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้เราสั่งอาหารกี่อย่าง
สั่งสั่งไป
เพียบเลย
ไอ้
ใช่
เนาะอาหารเพียบ
อาร์ม utcc นะ
นี่ร้านอาหารปู
ขึ้นนี้ พี่
บ้านปูเป็น
เป็นบ้านปูเป็นเพชรบุรี
พี่
เพชรบุรี
เพชรบุรี
อาร์ม utcc นะ
เมื่อกี้เราสั่งอะไรครับไข่ไข่ปลา
เอ้ยไข่ ไข่ปลาคาวาย
ขาคาอ๋อ
ไอ้ปากคาวายเลย
ไข่ปลาฮาวายไข่ปลาเหี้ยอะไรไข่ปลาฮาวายกินข้าวกินข้าวไป
พี่โอมบอกว่าพี่โอมเพิ่งจะได้มาออกทริปครั้งแรกกับแก๊งไทอัมของพี่ๆเขา
ครับผม ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก ใช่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 
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่ครั้งครั้งแรกเหรอ
เอาเอาจริงนะตื่นเต้นนะคือต้องคุยกันว่ามอไซค์มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วคือมันอยู่ในใจด้วยบริบทการทำงานของเราอ่ะมันไม่มีโอกาสได้ขับหรอกอ่า
เออใช่
นะ
เหมือนผมไปร้านพี่อ่ะพี่มีประโยคนึงมึงรู้ป่ะว่าตอนนี้เขานั่งเครื่องได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องขับมอไซค์เออใช่ว่ะ
อืม ใช่ใช่ด้วยอาชีพด้วยความปลอดภัยด้วยความเสี่ยงนะช่วงเวลาหนึ่งเราเสี่ยงไม่ได้เราก็ต้องทำงานอย่างเดียวแต่พอถึงวันนี้เราแค่รู้สึกว่าเออเราพร้อมแล้วที่จะออกทะเยอทะยานไปกับมันอีกสักครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วมันประจวบเหมาะพอดีกับมันทำเป็นอาชีพได้ด้วย
อ่ะผมว่ามันเป็นเหมือนการเติมไฟอย่างหนึ่งนะออกทริปอะ
อ่า ถูกต้องถูกต้องเป็นการเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ที่นานที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วก็วันนี้ออกตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะเนี่ยมาถึงเช้าห้าโมงเย็นนะ
อ่าห้าโมงอ่ะโอเค
ใช่ กูไม่รู้แวะไอ้เหี้ยอะไรกันนักหนา
<laughs>
ไอ้เดี๋ยวยางแตกเดี๋ยวไอ้นี่นี่เยี่ยวเดี๋ยวไอ้ตากล้องถ่ายไม่ได้โอ้โหสุดๆแต่สนุกสุดท้ายคือผมมองว่าผู้ชายทุกคนแหละมีความใฝ่ฝันที่อยากจะมีมอเตอร์ไซค์สวยๆสักคันหนึ่งมอเตอร์ไซค์สวยเนี่ยแค่จอดอยู่มันก็มีความสุขแล้ว
อ่ะ เออใช่ใช่พี่
และถ้าเราได้พารถสวยๆคนสวยๆไปในสถานที่สวยๆโหแม่งความสุขมันแบบมันล้นมันอิ่มมันสุดๆ
จริงแล้ววันนี้พามาไหม
ไม่ได้พามามาคนเดียว
อ่ะผมมี contact อยู่
อะไรนะ
ผมมี contact
รักจริงเท่าไหร่
สองพัน
สมมติรักไหมจริง
พันห้าคุยกระปุบกระปิบ
<laughs> แต่ถ้าสมมติรักจริง
สามพันห้าพร้อมแต่งเลย
<laughs> บอกเขาว่าขอสี่พันแต่ขอตอนนี้เลยได้ไหม
เฮ้ยรออะไรอ่ะช่างภาพก็ดิ
เฮ้ย เออ
ปกติไม่ค่อยพูดนะแต่พอเรื่องมีเด็กพูดเก่งไงพี่
พูด ได้ ครับ
แล้วภาษาอังกฤษพี่ได้ไหม
สบายอยู่แล้ว อ่ะไม่เชื่อลองถามดูได้มึงไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะไม่ได้มีตัวเป็นนะของพี่อ่ะ
มีมีมาร์คมาร์คมาร์คอย่างพวกสงสีอะไรอย่างนี้พวกนี้ได้หมด
ได้ครับพี่
อย่างสีเหลือง
Yellow ฮะ
นี่เป็นไงหกโมงเย็น
เย็นแล้ว
ใหญ่นิ่ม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 
ปีโป้
แม่เยลลี่หายไปไหน
และกูก็รอเยลลี่เยลลี่แน่ไม่ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยไปปีโป้
เฮ้ยจับกล้องดีๆกล้องสั่นกระปุกกระป๋อมแล้วมึงเอ้ย
เออ เอามาอีกสักครั้งหนึ่งเออ
อ่ะครับผม
นี่นะเว้ย
เออเอออย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango ปีโต้
มีด บีโต้
ปีโต้
อืม
ปวดกบาล
ไม่รอมันฉีกมันไม่ฉีก
ไม่ฉีกเป็นตลกลนอันนี้เรามาที่ไหนนะอะไรชะอำ
อ๋อ
ชะอำ
เมื่อวานผมกับน้องไปซื้อรถที่นี่ไอ้ระยอง
ที่ไหน
ระยองฮะ
น้องพูดภาษาระยองได้
ได้เหรอ
ได้ครับพี่
ได้ดิจันระยองเนี่ยจะพูดอะไรลงท้ายด้วยฮิหมด
ด้วยฮิครับ
อ่ะ
เออฮินี่แทนว่าจ้าจ๋าอย่างพี่ชี้ตรงไหนเองตอบได้หมด
จ๋าจ๋า ครับผม
ต่อ
อย่างอันนี้
คิ้วฮิ
อย่างอันนี้
ตาฮิ
เอาไว้ดู
ดูฮิแอดูจ้าดูจ้า
ฮะดูจ้าเอออย่างอันนี้
จมูกฮิ
เอาไว้ทำอะไร
ดมฮิ
ฮะดมจ้า
จ้า
เราได้ว่าไอ้มือไว้จกที่อะไรมีของเราเมียไม่มี
มีปะ เออมือฮิเอาไปทำอะไรจกฮิจกจ้าเอออันนี้หำฮิเอาไปทำอะไรเสียบฮิเสียบจ้า
จกจ้า อ่าไม่ เจ็บจ้า
ไม่เว้นช่องให้กูเล่นเลย ขอบคุณภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ กับภาษาระยองระยองด้วย
แล้วก็ ระยอง ผม
แมง
โอเคไป
ชอบผม
จ้าอะไร
ไปไม่ต้องขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าอ่าขอบคุณจ้า
ผมผมชอบชุดนี้มากเลย ชอบชุดนี้มากเลย นี่เมื่อกี้ที่พี่บอกว่ามันเป็นความฝันพี่ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วเราก็หน้าที่การงานของพี่ก็คือตอนนั้นพี่ไปทางรถยนต์
ครับ ใช่ใช่ รถยนต์รถยนต์
เบอร์หนึ่งเลยอ่ะผมว่ารถซิ่งใครเปิดดูทูมูฟต้องเจอพี่เลย
อย่างนี้ YouTube YouTube เออจะไปทำที่อะไรค่ายมือถือ
ทางกูแล้วทางกูแล้ว
อย่างนี้จะใช้คำว่าเบอร์หนึ่งไม่ได้ใช้คำว่าเบอร์เดียว
อ่าโอเค
ใช้คำว่ามือหนึ่งไม่พอใช้คำว่ามือเดียว ถ้าคุยเรื่องธุรกิจเนาะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับพี่มองว่าคนที่ชอบ Triumph จะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือเป็นเดิมๆคลาสสิก cozy cozy แบบหนุ่มสไตล์อังกฤษแต่อีกมุมหนึ่งคือเขาเรียกว่า custom และไอช่องตรงเนี้ยมีคนรับทำแต่ไม่มีคนทำขาย
อ๋อเออเข้าใจแล้ว
ใช่ไหม
ข้อเสียของการรับทำก็คือแม่งนานพวก custom แม่งนาน
นาน นานผมอะทำรถคันหนึ่งเดือนกว่าสองเดือนนะ
แล้วอย่างงี้แม่งคือดีเลยนะเว้ยพี่ดีสำหรับลูกค้าเลยอ่ะ
เออ ถูกคือรถทุกคันที่เราได้มาได้มาเดิมๆและส่งไป custom แล้วค่อยออกมาจัดจำหน่าย ลูกค้าได้ทรงที่ลูกค้าอยากได้ แต่ไม่ต้องรอไงอย่างอาร์มรับ custom นะอาร์มรับ custom ผมมีรถเดิมๆผมมีแค่จินตนาการโยนจินตนาการไปให้อาร์มอาร์มจะผลิตออกมาแบบไหนยังไม่รู้เลยจริงปะ
อ่า อ่าจริง
ตรงใจของเรายังไม่รู้เลยจริงปะ
จริง
องศาเบาะเท่านี้ตรงใจหรือยังก็ยังไม่รู้แค่เบอร์ยางเปลี่ยนไปทรงรถเปลี่ยนจริงปะ
อ่าจริงจริงอันนี้ใช่เลย
อ่ะแต่ของเราไม่ใช่ถ้าคุณมีตังค์อย่าไปซื้อความหวังซื้อความสำเร็จเลย
เออใช่จบจบเลยพี่ทีเดียว
ผมเนี่ยมีความสำเร็จมาวางไว้ข้างหน้าคุณเลยถ้าชอบทรงนี้ซื้อกลับบ้านได้เลยถ้าไม่ชอบรอคันหน้าหรือคุณอยากจะได้ตรงนู้นเพิ่มเติมปุ๊บปั๊บเราได้หมด
อันเนี้ยข้อดีของการที่ซื้อรถร้านนะ
ใช่ อืม
พี่แม่งเอาเงินสามแสนสี่แสนลงไปจมไว้ก่อนผมเรียกว่าผลงานกัน
ถูก ถูก
ผลิตผลงานผลงานชิ้นงานหนึ่ง
ใช่
ให้ลูกค้าผมว่าเนี่ยข้อดีของการซื้อรถที่ร้าน
ถูกต้อง ใช่
เหมือนผมเลยเนี่ยผมซื้อรถบ้านมาใช่ปะ
อืม
พี่รู้ผมก็ขายพวกรถญี่ปุ่นรถตลาดทั่วไปซื้อมาครั้งหนึ่งสภาพเป็นไงก็แล้วแต่นะผมก็ต้องจับ
ครับครับ เออ
service service เสร็จลูกค้าไปพร้อมใช้
อ่า
พร้อมเดินทางพร้อมเที่ยวพร้อมรับหญิงได้เลยใช่ปะ
ถูกต้อง
พร้อมใช้ชีวิตกับการเดินทางได้เลยอะ
ถูกต้องใช่ครับถูก
ระหว่างรอ service อะตรงนั้นเราก็ต้องลงไปจมนะ
ใช่ ถูกต้อง
แล้วซื้อรถร้านอะอย่างร้านผม อาร์มที
อ่าอ่าอ่า
ซี เข้าเข้ากล้องมา <laughs> มันร้าน
เฮ้ย ร้านร้านอะไรร้านร้านอะไรนะ
อาร์ม ที ซี ร้านใหญ่ที่พระรามสองอะ
วิ่ง วายจะปาจาลาหู
ร้านเดียวในพันท้ายอะ
ยูฮู
<laughs> แล้วคือถ้าซื้อร้านรับประกันด้วยนะ
ใช่รับประกันยังไง
รับประกันเครื่องยนต์หนึ่งเดือน หนึ่งพันโล
อ่ะสมมติว่าคุณลูกค้าน่ารัก
ผมให้สามเดือน
<laughs> นี่คือสปิริตของคนที่ซื้อร้าน
<laughs> อ่าอ่า
บางท่านบอกว่าเฮ้ยซื้อตามบ้านดีกว่าคำตอบคือได้แต่สปิริตในการรับผิดชอบต่างกันไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์คุณมีตังค์คุณซื้อที่ไหนก็ได้แต่ที่มันแตกต่างกันคือสปิริตการรับผิดชอบ
อ่าได้ ใช่เลยอันนี้ใช่เลย
ถ้าวันนี้คุณซื้อตามบ้านต่อให้เต็มที่คุณก็ไปด่าเขาหน้าบ้านแค่หลังเดียวแต่ถ้าวันนี้คุณมาด่าผมที่หน้าร้านโอ้โหแล้วลูกค้าผมอีกร้อยอีกพันคนที่จะตามคุณมา
ใช่
ถูกไหมครับดังนั้นร้านอย่างพวกเราอะสิ่งแรกที่เราทำคือเราขายจรรยาบรรณ
อืม
จริงๆผมเรียกมอเตอร์ไซค์ชุดนี้ผมไม่เรียกมันว่ารถด้วยซ้ำนะผมเรียกมันว่าศิลปะที่เคลื่อนที่ได้
ใช่มันคืองานศิลปะนะพวกรถ custom อะนะ
ผมมองแบบนี้ ใช่ใช่เป็นงานศิลปะที่เคลื่อนที่ได้ถ้าหากว่าคุณมองและชอบเหมือนเราซื้อกลับบ้านได้เลยผมเลยเห็นช่องว่างตรงนี้ผมเลยโดดเข้ามาอยู่ในวงจรตรงนี้ได้สิ่งที่ผมยึดมั่นมากที่สุดคืออย่างแรกคือผมต้องทำงานที่ผมชอบก่อน
อืม
แล้วผมจะดูก่อนว่าทุกคนชอบเหมือนผมไหมถ้ามันมีคนชอบเหมือนผมเท่ากับผมประสบความสำเร็จในสิ่งนี้
อ่าเหมือนผมชอบถามอะสวยของผมกับสวยของลูกค้าสวยเป็นเหมือนกันหรือเปล่า
อ่าใช่ อ่าเหมือนกันหรือเปล่าใช่ถ้ามันสวยเหมือนกันเราไปต่อได้ใช่วันนี้ก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีพอดีเรามีรถเข้ามาใหม่ประมาณ
อ่าใช่ อ่ะ
สี่ห้า คันเริ่มต้นที่คันแรกครับอันนี้เป็น ที ร้อย สีดำล้วน custom แบบตัดท้ายจากร้านพูไซเคิลทั้งคันได้ใส่ยางใหญ่โอ้โหเปลี่ยนธงเปลี่ยนแทนคันนี้ค่าแต่งอย่างเดียว
อ๋อ
แปดหมื่น กว่าเกือบแสนแต่งอย่างเดียวนะ
อือหือ แล้วผมเห็นพี่ขายราคารถนี่ราคาตลาดเลยนะ
ราคาตลาดเลยกำไรน้อยแต่เร็วเราคิดแค่นี้
อ๋อโอเคอ่ะที่ว่ารอบมันจัดหน่อยรอบมันจัดหน่อยโอเค
อ่าโอเค ถูกต้องถูกต้อง ถัดมาครับอันนี้เป็น Triumph Bubble Black เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับเราทำท้ายสั้น custom ใหม่นี่ก็จากร้านพี่แนทพูไซเคิลเช่นกัน
พี่แนทพี่แนท
ใช่ครับ เปลี่ยนแฮนด์ตุ๊กตาแฮนด์เปลี่ยนท้ายนู่นนี่ก็อยู่ในคันนี้เช่นกัน แล้วก็มาอีกคันนึงครับเป็น Street Scrambler เก้าร้อย เช่นกันนะครับ คันนี้ก็ใส่ของพอได้อยู่เหมือนกันเนาะโช้คหน้าหลัง Öhlins นะครับ มีจาน Galfer หน้าหลังนะครับ คันต่อมาเป็น ที หนึ่งร้อยยี่สิบ อันเนี้ยจะแตกต่างจากไอคัน ที ร้อย แล้ว เพราะคันนี้แบบไม่ตัดท้ายนะครับ
อ่าอ่า
ก็เป็นสีถังดำด้าน
อืม
อ่าฮะ แล้วขายราคาทั่วไปเลย ได้โช้คหลังเป็น Öhlins ด้วย อีกคันนึงก็เป็นกู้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 
<laughs> พี่เข้าไม่เข้า
เสียงไก่ เออ
เอ้ยไก่ที่นี่งงวะเขาขายตอนหกโมงเย็น
อีกคันก็เป็น Bobber Black แต่เป็นแฮนด์โหน
อืม
อ่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งยางขาวแฮนด์โหนก็ดูหล่อดีเหมือนกัน
ทรงเป็นออกพวก chopper นะเป็นนะแต่ว่าทรงดีทรงมาดีเลย
ใช่ ถูกต้อง Bobber เนี่ยราคาที่ผมดีที่สุดด้วยนะ ที่อื่นมาสี่ต้น
อ่า
ถูกไหม
ของพี่เท่าไหร่
สามแปดเก้าทั้งสองคันเท่ากัน คือผมได้กำไรน้อยนะ ผมพูดตรงผมได้กำไรน้อย
อ่า
แต่มันได้รอบเร็ว ผมไม่ได้มองกำไรอย่างแรก ผมมองแค่ว่าลูกค้าเอาไปแล้วมีการบอกต่อหรือเปล่า ถ้าวันหนึ่งมีการบอกต่อที่ดีไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันหน้าผมค่อย up ราคาได้ ผมขอยัดสินค้าผมไปเสิร์ฟถึงมือท่านก่อน
อืมอืม
ถ้าถึงมือท่านแล้วท่านใช้ดีเดี๋ยวท่านบอกต่อเอง
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมเผื่อผมด้วยเลย
<laughs> ก็ต้องคุยกับทุกคนแบบนี้ วันนี้มีโอมดีคาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านในฝั่งของรถยนต์
อืมอืม
วันนี้ถ้าจะต้องพูดว่าโอมอะไรก็ไม่รู้ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อ่ะคือโอมดีคารถยนต์ใช่ไหมโอเค
ใช่พี่ดีครับ
แต่ถ้าสมมติว่าโอมอะไรยังไม่รู้ที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์อ่ะยังไม่รู้นามสกุลของมันนะอยากให้ทุกท่านจำไว้ว่าในนี้มีอาร์มเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อโอมคนนี้ขึ้นมา ต้องคุยแบบนี้อันอัน
จะจะลุกเอิดซะหน่อย
อันนี้ไม่ได้อวยเกินนะ น้องเนี่ยถ้าเปรียบเทียบการบวชน้องแก่พรรษามากกว่า น้องให้ความปรึกษาดีมากพี่ขอราคาคันนี้หน่อยพี่ควรซื้อไหมพี่ไม่ควรซื้อควรซื้อนะมันปรึกษากันได้
อ่าใช่
ฉะนั้นวันนี้ผมก็มีวิชาแก่งกล้า ผมแค่มีพื้นฐานการขายจากรถยนต์ แต่ผมดูรถไม่เป็นนู่นนี่นั่นก็ถามอาร์มตลอด
อ๋ออ่า
ถ้าวันนี้โอมดีค่ะจะต้องเปลี่ยนเป็นโอมอะไรก็ไม่รู้ของมอเตอร์ไซค์อ่ะ มีอาร์มเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างชื่อนี้ขึ้นมาแน่นอนครับ
อ่าจบแล้วยึดเอิดซะหน่อย
ไอ้ยืนหลุดเฟรมเออ
โอ้
ไอ้เหี้ย
แล้วหลุดไปเหลือครึ่งตัวมึงตัดตัวพี่ขึ้นมาด้วยนะเว้ย
เออ เออ วันนี้มันมีความสุขกับมอเตอร์ไซค์แล้วมันตื่นเต้นในทุก ๆ เรื่องที่มันเจอกับมัน
เออใช่ที่พอจอดเราก็ได้คุยกันด้วย
ใช่ใช่ผมตื่นเต้นกับทุกเรื่องที่ณตอนนี้ที่ผมได้เจอกับมัน ผมตื่นเต้นทุกเรื่อง
อืม ผมว่าเนี่ยความรู้สึกที่เราอยากจะส่งต่อลูกค้านะ
ครับ ใช่
รถมอเตอร์ไซค์ของเราอ่ะไม่ใช่แบบไม่ใช่รถจ่ายตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือมอเตอร์ไซค์คลาสสิกแม่งคือรถสำหรับการออกไปใช้ชีวิต
ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ
นะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นานๆจะจริงจังสักที
ไปเฮียแดกแล้ว
โอ้โหทรงเสียเลยเฮ้ยพี่ขออีกทีเมื่อกี้ลืมกด
ก็ได้พี่
record พี่
ไหนจะกิน
อ๋อ
จะชนแก้วดิ
อ๋อชนแก้ว
เออ
เรากินเหล้ากันแล้วพี่จะขับกลับกรุงเทพเหรอ
เอ้า ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เราเราต้องปลอดภัยเขาเรียกอะไรนะ safety first
Safety first safety first ช่วยเหลือสังคม
ช่วยเหลือสังคมอ่า
อย่ากินเหล้าไปชนคนอื่นแต่กูก็คอแข็งนะ
ใช่ครับ
กูพอได้ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้พี่ เราอยู่บนท้องถนนเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็ร้อยกว่าโลกูก็ขับได้
ไม่ได้พี่ เรากินเหล้าแล้ว
นี่เราอยู่ไหน
ชะอำ
สาม
เราจะกลับกรุงเทพ
ก็แป๊บเดียวชั่วโมงเดียว
ไม่ได้พี่ เราต้อง save คนอื่นด้วย
พี่พูดเล่นไม่ได้ เรากินเหล้าแล้วต้องรับผิดชอบตัวเอง
อ่า ใช่ครับ
และรับผิดชอบสังคมด้วย
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่เราเอาสไลด์มารับแล้วนี่
อ่า นี่ครับ
อ่า สไลด์เรามารับแล้วอ่ะ เราขับมาได้
เราขับมาได้ครับ
แต่เราจะกินเหล้า
อ่า
เราก็ต้องกลับให้ได้
กลับให้ได้ครับ
นี่คือทางเลือกที่ดีของเรา
ใช่ครับผม
อ่ะเอารถขึ้นสไลด์
ไปขับกลับสไลด์
ไปขับกลับสไลด์ไม่ได้พังนะแต่ว่าไม่ได้พัง
แต่ เราไม่ได้พัง เราเมา
เราเมา
เออ